วันนี้เป็นวันที่ 2 ครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับได้จัดงานวันมะม่วงและของดีเมืองเชียงใหม่ครั้งที่ 14 ครับโดยมีเกษตรกรนะครับนำทั้งมะม่วงผลสุกนะครับและต้นพันธุ์มะม่วงนะครับมาจำหน่ายในงานจำนวนมากครับ ที่บริเวณด้านหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่นายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดงานวันมะม่วงและของดีเมืองเชียงใหม่ครั้งที่ 14 ประจำปี 2568 ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่และหลายหน่วยงานร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 มิถุนายน 2568 เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคในจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงได้รับทราบและร่วมอุดหนุนผลผลิตมะม่วงของชาวสวนมะม่วงจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนดึงดูดผู้ประกอบการเข้ารับซื้อผลผลิตมะม่วงในจังหวัดเพิ่มขึ้น
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่ามะม่วงของจังหวัดเชียงใหม่เป็นผลไม้ที่พิเศษปลูกได้ทุกสายพันธุ์และมีคุณภาพสูงซึ่งสำนักงานเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันส่งเสริมและพัฒนามะม่วงเชียงใหม่เข้าสู่ตลาดและถึงมือผู้บริโภคซึ่งการจัดงานในครั้งนี้คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมจับจ่ายซื้อมะม่วงหลายพันตันโดยในงานค่ะมีเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงได้นำผลผลิตมะม่วงพันธุ์ดีลูกใหญ่ผลสวยมาจำหน่ายในงานในราคาถูกรวมทั้งมีต้นพันธุ์มะม่วงจำหน่ายในงานนี้อีกด้วย
ทางนี้จังหวัดเชียงใหม่พื้นที่ปลูกมะม่วงกว่า 72,000 ไร่ผลผลิตรวมกว่า 67,000 ตันผลผลิตเฉลี่ย 978 กิโลกรัมต่อไร่พันธุ์มะม่วงที่สำคัญได้แก่น้ำดอกไม้สีทองน้ำดอกไม้เบอร์ 4 โชคอนันต์มหาชนกจินหวงแดงจักรพรรดิงาช้างแดงมันขุนศรีมันศรีวิชัยเขียวเสวยและ R2A2 ครับสามารถสร้างมูลค่าได้ปีละกว่า 1,500 ล้านบาทนะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับหากมีโอกาสก็ไปเที่ยวกันได้บริเวณหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ